ไปเดี๋ยว ไปกับพี่นพหน่อยไปดูพี่นพขึ้นบ่อกันหน่อยครับ พอจะไหวกับเขาไหมนี่ โอ้
เกียร์สองไม่ไหว
ฮะ กีสองไม่ไหวเลยนะ
มันจะหมดตอนจะขึ้นแล้ว
จริงเหรอ จริงไง สองไม่ไหว ก็หนึ่งตัว มันต้องเหยียบส่งหรือเปล่า ปกติสองสบายๆนะตอนนี้นะ เมื่อกี้ลองขึ้นแล้วเหรอ
ลองแล้ว
เป็นไง
ไม่ไหวเลย
จริงนะ <laughs> เหยียบตอนไหนอ่ะ
ตอนเหยียบไปก็ ใส่ขึ้นไปใส่สองตัวนี้แล้วก็ขึ้นมา ดีนะที่เขามีทางตัวนั้นให้ดิ นั่นแหละทางตัวนั้น
เหรอ
ถ้าไม่มีวนเลี้ยวนี่เลย แต่ว่ามันมีทางรับอยู่ไง
อืมสับสองแล้วตรงเนี้ย เออ พี่เทเทยากไหม
ไม่
ไม่ยากอ่ะ เมื่อกี้ลองขึ้นสองแล้วเหรอ ขึ้นหนึ่งก็ได้
โอ้แต่ฟูโซ่ไอ้นั่น
กูส้มแรงขนาดนั้นน่ะ
วิ่งยังกับจรวดเลย
เออ จอดขึ้นหนึ่งก็ได้ แต่รู้สึกหนักๆอยู่เลยเนาะ หนักไหม
หนัก
ดินเปียกด้วย จอดใส่หนึ่งก็ได้ ไม่ต้องรีบก็ได้ตรงเนี้ยขึ้นบ่อ หนูไปจอดนู่นเลย ลากหนึ่งไกลแท้ อู้ เออตรงนี้แหละจริงๆไปนู่นก็ได้เนอะหนึ่งอะ ขึ้นสองก็อันตรายอยู่ครับเนี่ย แต่ถ้ารถแรงก็ สบายๆครับ เย้แต่เราน่าจะขึ้นได้นะนี่สองไง แต่ก็หนักเครื่องกันนะขึ้นสองครับ หนึ่งดีกว่าครับ save ไว้ดิ save เครื่องดีกว่า
ฟูโซ่แบบลงมาแบบเหมือนลงเกียร์สามเลยอะ
เออลงสามได้เนี่ยลงเกียร์สามได้
น่าเกลียดเลย
ลงให้ลงตรงนี้ ลงฝั่งนี้ขึ้นฝั่งนี้ อ่ะสองเลยตรงนี้ ยังไม่ชิน <laughs> หนึ่งก็ได้นะ สองรู้สึก
แต่สับสับสองตัวนี้ได้
นี่ครับตัวตรงนี้นะครับ ความร้อนเป็นไงตอนนี้
เกือบเต็ม
ฮะ อะไรนะ
ข้าวร้อนเกือบเต็มแล้ว
บอก ต้องขับไปดูความร้อนไปนะเนี่ยความร้อนน่าจะขึ้นสูงเลยเนี่ย จะไหวหรือเปล่าวะเนี่ย
มันเวียนน่าจะไหว
หืม
งานนี้ต้องรถพี่นนท์
ฟรีปั๊มเราก็อันนี้ด้วยนะเดี๋ยวต้องใส่ฟรีปั๊มแล้วนี่ เดี๋ยวไปดูอูตรงนั้นก่อน เติมฟรีปั๊มหน่อย เอ้ยเสียงอะไรวะ
ไอ้มันอาจจะระบีหรือเปล่า
เสียงพูดแหนบหรือเปล่าวะตึกหรือเมื่อกี้ ต้องขับไปดูความร้อนไปครับ ผมว่าจะเปลี่ยนว่าน้ำมีเนียมอยู่เหรอแต่ เดี๋ยวก่อนนะ ต้อง เอาความร้อนให้จบอ่ะคันนี้ ไปล้างหม้อน้ำมาก็ไม่หายนะ แต่มันยังพอวิ่งได้อยู่ความร้อนขนาดนี้แต่มันสูงเกินไปครับ อืม เอ๊ะปั๊มนี่มันขับยาก หรือว่ามันต้องถอดบังฝุ่นหน้าออก ก็ไม่เกี่ยวนะ น่าจะเกี่ยวกับหม้อน้ำ ถ้าแก้หม้อน้ำจบก็หายร้อน เสียงอะไรวะ ไป ใส่ยัง ไป นี่เที่ยวที่สามแล้ว โอ้ยถ้าอีกคันตักนะ สบายเลยไม่ต้องรอเยอะครับไม่ต้องรอนาน สองเลย อู้ ไปเรื่อยๆเอานะครับ เพราะว่าวิ่งแรงแหนบก็หักอีกต้องไปจอดซ่อมอีก แต่สองได้อยู่ครับแต่สามก็ ก็ได้ครับแต่ว่ามันจะ
ยางใหญ่รุ่นนี้สบาย
มันจะ หนักรถเลยแหละเกียร์สาม ไม่รู้อะไรจะไปก่อนอะ เกียร์สามนี้ ใครแซงก็แซงโลดนะ อืม ขึ้นเกียร์หนึ่งดีกว่า เกียร์สองไม่น่าจะ ดีกับรถเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้แหละเอา อ๋อมันต้องมันต้องเข้าสองแล้วเข้าหนึ่งเหรอ ฮะ
ขับรถพี่น้อยเข้าแบบนี้แหละ
อืม เข้าหนึ่งเลย
พี่น้อยจะกราวถ้าใส่หนึ่งเลยกราว
จอดให้มันสนิทก็ใส่หนึ่งได้เลยเด็ หนึ่งยาวก็ได้ไม่ต้องสองหรอก ไปเรื่อยๆเอาวันละห้าสิบหกสิบก็พอ เป็นไรเนี่ยคันนี้ โอ้ อ๋อ เหยียบคันเร่งช่วยสักนิดนึง เสียงแงดเลยครับโอ้โห ออกสองเลยนะ ออกหนึ่งก็พอแล้ว โอ้โหจะล่มเลย เราก็ยังอยู่บน น้องมะนาวครับ ก็ดีครับมีเพื่อนมาครับมี หนึ่งพออืม มีทีมงานเสียเต้มาก็มีเพื่อนอยู่ครับ โอ้เสียทีมงานเสียเต้นี่จี้เอาจี้เอาเลยเว้ย ทำทำเที่ยวให้เท่าแก่วะ เดี๋ยวผมไปดูข้างล่างหน่อยสิ ว่ามัน โดนกองดินไหมยกเลย โอ้ โอ้ จาระบีไม่เข้าเลย โอ้ กระบอกอัดจาระบีอยู่ไหนเนาะ ไป โอ้วันหนึ่งไม่ใช่จะพันเที่ยวถึงไหม วันนี้วิ่งเอาค่าน้ำมันก่อนเติมน้ำมันมาพันหนึ่ง เปิดบอใส่กันนี่หน่อยดิ รับจ็อบ ตอนปิดเทอม ถ้าลงนี้ไม่ต้องเหยียบโครงเหยียบคลาสนะครับ ปล่อยเลย แตะเบรกช่วย ถ้ามันแรงก็แตะเบรกช่วย อ๋อเหยียบไปเลย เออ มันมีกระจกนี้เลยเหรอ ใครติดมาวะเนี่ย
ไม่รู้ไง
เออ แพ็คคู่ ต่อเพิ่มซับครับ งานสุรินทร์ก็เริ่มหมดครับ ต้องหางานวิ่งครับ เอาเสียบเลยตรงนี้แหละนี่ ต้องหาประสบการณ์ครับ หาประสบการณ์ อยู่บ้านก็ไม่มีอะไรทำครับ เหงาเนาะ
อืม
เล่นแต่เกมใช่ไหม <laughs> ซ้ายขวาหน้าหลังมองดีๆเด้อเออ เดี๋ยวอากาศเย็นๆครับ ผมจะพาไปชมที่เทนะครับ ถ่ายบรรยากาศข้างล่าง อากาศมันร้อนครับ ไป สีตักก็ไปได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับ เผื่อจะมาทางนี้นะครับ เพราะว่า ไปทำงานเมืองกรุงเมืองอะไรก็ไม่ได้แล้วนะ มันลำบากครับ อยู่บ้านนอกนี่แหละดีที่สุดปลอดภัยด้วย อยู่เมืองกรุงก็ไม่รู้ยังไงนะ ดูอะแผ่นดินแผ่นดินไหว โอ้วุ่นวายกันทั่วประเทศ เอ้ย ทั่ว กรุงเทพเลย ประมาณนี้ครับคลิปนี้ อ่ะเดี๋ยวขึ้นอีกรอบหนึ่งครับ เออ มันไม่ต้องเข้าสองหรอก มันจอดสนิทปุ๊บใส่หนึ่งได้เลย รอบก็ประมาณสักพันหนึ่ง รอบเครื่องขึ้นไหม
ขึ้น
เท่าไหร่
ยังไม่ถึงพัน
ไม่ต้องถึงพันก็ได้นี่ ประมาณแปดร้อย แปดร้อยก็ขึ้นได้เนี่ย รอบแปดร้อยเท่าไหร่ตอนนั้น ตอนนี้
นี่แปดร้อย
แปดร้อย เออ เอาแปดร้อยก็พอ เออ เลี้ยงไว้ แปดร้อยรอบ แจ๋วเลยนะ ก็เที่ยวละห้าสิบบาทนะครับวันหนึ่งก็ น่าจะได้อยู่นะครับวิ่งเต็มเต็มเลยก็เขาวิ่งกันแปดสิบเที่ยวครับ เราก็เอาแค่เจ็ดสิบก็พอแล้ว โอ้ฟูโซ่โว้ยดูครับ ดูดูไปดูไป
มันหนึ่งร้อยเที่ยวไหมนี่
อู้
น่าจะมีร้อยเที่ยว
ดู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  โอ้โห ขับโหดจริงๆวิ่งแบบนี้น่าจะนอกรอบน้องมะนาวสามเที่ยวอะ ถ้ามีกล้องหลังเจ็มเลยเนี่ยเนาะ อ่ะประมาณนี้เจอกันใหม่ครับ ก็ ใครทำเที่ยวก็ทำเลยครับส่วนเราไปเรื่อยๆดีกว่านะ ซ่อมแต่ละทีโอ้เหนื่อยเหมือนกันครับ